นี่จัน เธอเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันหน่อยสิ
ได้ครับ
She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure.
ร้อนนะฮะ
กำลังสบาย
ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมาน หวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา
โอ๊ย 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 พอแล้วมั้งกูว่า รับคำท้าแล้วนะคะ โอไลน์น้องนูน พี่ก็เต็มที่กับชีวิตแล้วนะ สำหรับคนที่ท้าต่อไปก็จะเป็นสามพิธีกรของเรานะคะ รายการ Trail Finder คนแรกนะคะ ไซมอนเคลเลอร์ ที่สองพี่โจ๊กอัครินค่ะ สามกับพี่กับโซคูค่ะ กล้าไหม บุญเรื่องขอท้า
ครับ
อียังไม่หาย